แล้วก็ลองเลยครับนี่ เห็นไหม เป็นไงครับ นี่ไม่ต้อง ออกแรงเยอะนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามคำขอนะครับ จะ มาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาเรียกว่าจะสอนนะครับมาเรียกว่าแนะนำนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการที่ลับมีดกรีดยางนะครับแล้วลับให้คมลับให้เฉียบนะครับ ลับยังไงครับ ผมว่าเทคนิคส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ ก็ ล้วนแล้วแต่มีวิธีแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ส่วนผมก็ลับแบบผมแล้วก็ ทำให้ดูไปแล้วนะครับ ว่ามันก็คมจริงครับ ตัดได้ครับ มีดตัดยางครับ ถ้าคมถ้าเฉียบนะเราก็จะตัดไม่เหนื่อยนะ ตัดไม่เหนื่อย ตัดได้5 ไร่10 ไร่ สบายๆเลยครับที่เราก็ไม่ต้องมานั่งลับใหม่ ไม่ต้องมานั่งแต่งคมใหม่ครับ ตัดง่ายๆนะส่วนตัวผมนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พุ้งทั้งสองข้างนี้นะครับ ถ้าเฉมาข้างหลังนะครับ เฉมาข้างหลัง บางท่านเขาก็จะ เดือยเขาก็จะเว้าไปอยู่ ข้างในนะครับ เพราะว่าเวลาเขาแทงนะครับ เวลาเขาใช้ หินลับมีดแทงอ่ะเขาจะแทงเข้าข้างนะครับสองข้าง เนี่ย เขาจะแทงแบบนี้นะครับ เข้าแบบนี้ เข้าแบบนี้ นี่ครับ พอแทงเข้าแบบนี้นะครับพุงมันก็จะยื่นออกข้างบนนะครับ แล้วก็เดือยก็จะถอยหลังลงมานะครับ เพราะว่าเขาใช้ หินบางๆแบบนี้นะครับ แทงเข้าด้านข้างเนี่ยแบบนี้นะครับ มันก็จะหมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะใช้เทคนิค นี่ครับพุงมีดผมจะเป็นแบบลูกศรเลยนะครับ เฉลงมาข้างหลังแล้วเดือยยื่นนะครับ แล้วก็ใช้อาศัยการนะครับ เทคนิคที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้ เวลาเรากรีดยางนะครับ มันกรีดง่าย กรีดเปลือกบางนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าคมข้างเดือยนะครับ นี่นะ นี่ครับตำแหน่งนี้นะครับ นอกจากตำแหน่งเดือยที่ใช้ปักลงไปในเนื้อไม้นะครับ ก็ต้องเป็นคมข้างเดือยนะครับ ที่ใช้จิกหรืองัดเปลือกขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ การกรีด ที่ใช้มีดหนักๆนะครับ เพราะว่ามีดมันอาจจะไม่คมนะครับ ใช้ในการใส่นะครับ การใส่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ยางออกเหมือนกันนะครับ แต่ ถ้าจะให้ดีจริง ๆ นะครับ ไม่ให้ปิดหน้ายางแบบที่เขาเรียกว่าไม่ให้ปิดท่อน้ำยางนะครับ การตัดยางหรือกรีดยางนะครับ ก็คือการกระตุกนะครับ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นในลักษณะนี้ครับ ถ้าเป็นการใส่ก็จะดึงเข้าหาตัวเนี่ยครับ ดึงเข้าหาตัวแบบนี้ เนี่ย ดึงแบบนี้กระดกมีดนิดเดียว แต่การกระตุกนะครับ ก็จะงัดขึ้น นะครับ นี่ครับวิธีการลับก็ง่ายๆครับนะครับ ส่วนใหญ่การลับคมนะครับ มันก็ลับเป็นกันทุกๆคนอยู่แล้วครับ แต่เทคนิคนะครับก็คือนี่ครับ ใช้หินนะครับ ใช้หินนี่ครับ แทงเข้าข้างเดือยนะครับ ข้างเดือยสองข้างนี่ครับสำคัญที่สุดต้องบางต้องเฉียบต้องคมนะครับ โดยการแทงนะครับ สมมติเราขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วครับ ให้มันได้รูปแบบนี้ลักษณะแบบนี้ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับทั้งพุงทั้งสองข้างเป็นรูปลูกศรนะครับ แล้วก็เดือยยืดมันนิดเดียวอย่าใช้เดือยยาวนะ เพราะว่าถ้าเดือยยาวมันกระตุกยาก นะครับ เนี่ย พอได้รูปปุ๊บ เราใส่ก็ใช้ให้ใช้หินหยาบนะครับ นี่ครับแทงเข้าข้างเดือยลักษณะแบบนี้นะครับ แทงปาดขึ้นครับ อย่าดึงย้อนนะครับ แทงไปแล้วก็อย่าดึงย้อนนะครับ ให้แทงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ นี่ครับ แทงไปครับ นี่ครับ หินลับมีดหินลับมีดที่เราใช้ลับนะครับ ทุกๆเบอร์นะครับควรที่จะลับให้คมขึ้นสันนะครับนี่นะครับ ให้คมเล็กๆนะครับ อย่าใช้หินที่มีลักษณะทู่ๆใหญ่ๆเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ ข้างเดือยคุณนะมันโตโตขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะครับไอ้ที่ รูปเดือยที่ว่า เดือยเว้าเข้าไปข้างในนั่นนะครับ เพราะหินเขา ไม่คมนะครับ หินเขาไม่อันใหญ่นะมันก็จะทำให้ร่องเดือยใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่บางคนเขาก็ฝืนกรีดจนถนัดนะครับ แล้วเขาก็ไปกรีดกันได้นะ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ต้อง ลับหินก่อนนะครับ ลับหินให้บางนะครับ แล้วก็ค่อยตัด แล้วค่อยมาลับ นี่ครับ ดึงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อย่าดึงกลับนะ ดึงกลับแล้วเสียคมหมดนะครับ เพื่อเปลืองเวลาด้วย สายไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ สายไปแล้วยก สายไปแล้วยก นะครับ แล้วลองลูบดูนะครับ เนี่ย สายเข้าไปที่ข้างเดือยแล้วก็พุงนะครับ ให้เฉียบให้บางเลยนะครับ แล้วก็ลูบดูนะครับ ลูบดูพอมันขึ้นติดมือเมื่อไหร่ครับ แสดงว่า มันคมแล้วครับ เอาจนกว่ามันจะขึ้นด้านหลังนะครับ ลูบใช้มือนะครับ ลูบด้านหลังนะ เนี่ย พอมันติดมือเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเงาครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ เนี่ย อย่าดึงกลับนะพี่ ถ้าดึงกลับมันจะทำให้มีดเรา หมดเร็วนะครับ ปีนึงอาจจะใช้มีดหลายเล่ม เนี่ยอย่าดึงกลับนะ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่ต้องดึงกลับ เพราะมีดเรามันได้ทรงแล้วนะครับ ของผมใช้อันนี้เป็นใบกบนะครับ น่าจะเป็นตองเก้านะ ตองเก้าใบกบ บางคนเขาก็ใช้ใบเลด เนี่ยแทงไปเรื่อยๆนะ ใบเลดมันมีใบอะไรบ้างอะใบเลดใบเลื่อย ใบกบเดี๋ยวนี้โหมันเขาคนเขาช่างสรรหามานะ เหล็กเยอรมันมั่งอะไรบ้าง เยอะแยะนะ แต่ส่วนตัวผม เอาที่รับง่ายๆไว้ก่อนนะครับ รับง่ายแต่งง่ายนะ ผมไม่เอาแข็งมากเพราะแข็งมากมันเสี่ยงหักนะครับ เหล็กที่แข็งมากๆมีข้อดีคือคมทนครับแต่มันเสี่ยงหักนะ สะกิดอะไรนี่ไม่ได้เลยมันจะหักแต่ว่าขอคมเขาทนจริงๆนะต้องยอมรับนะครับ แทงไปนะครับแทงครับ แทงแทงนะครับแทงดูนแปลงหน้าครับอย่ายก อย่าดึงกลับนะครับ แทงไปเรื่อยๆแทงไปแล้วก็คอยลูบดูครับลูบแบบเนี้ย เนี่ย พอมันขึ้นเหมือนขึ้นคมอะไรปุ๊บมันจะขึ้นติดมือทันทีนะตอนนี้มันยังเนี่ยติดข้างนี้ละ เนี่ยติดข้างนี้ยังไม่ติดพุงด้านในยังไม่ติดนะ นะครับ ให้เน้นไปที่แทงให้แทงเข้าไปที่ข้างเดือยนะครับ เพราะข้างเดือยจะเป็นตัวเฉือนเนื้อไม้ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีดเรานะข้างเดือยมันไม่คม มันไปคมแค่เดือยกับ ช่วงท้องแทนนะครับมันจะทำให้มีดคุณนะต้องใช้ ให้น้ำหนักในการกระตุกมีดเยอะ บางคนที่เขาใช้ไมโครกันอ่ะนี่แหละเพราะไมโครด้ามมันจะหนักนะครับ ถ้าสายตัดหลายๆไร่เขาใช้ กระตุกมีดเยอะ มันก็ทำให้เราเปลืองแรงนะ เนี่ย ข้างพุงอ่ะเริ่มติดแล้วเห็นไหมเริ่มติดมือแล้วคราวนี้เราก็ เอาหินขึ้นคมเลยครับหินเบอร์เล็กนะ หินน่าจะเป็น600นะครับเนี่ย600ขึ้น จะขึ้นคมแล้วนะครับ ใช้หินเบอร์600แทงนะเพราะว่าเราจะไม่เอา เราจะไม่ขึ้นทรงแล้วเราจะขึ้นคมแล้วนะครับเนี่ย แทงไปนะครับ อย่าแทงกลับนะถ้าแทงกลับคุณเสียเวลารับทั้งวันก็ไม่คม นี่ครับรับแป๊บเดียวแค่นั้นแหละถ้ามันได้ทรงแล้วรับแป๊บเดียว นี่ครับ สายที่ชอบมีดคมๆนะครับไม่ต้องใช้แรงในการกระตุกเยอะ นะครับ รับมีด5 นาที10 นาทีก็รับได้แล้วถ้ามันขึ้นทรงนะครับ ขอให้มันขึ้นทรงได้ก่อน ด้านนี้เราก็แนบนี่ครับ ใช้หินนี่ครับแนบ แล้วอย่าดันไปด้านหลังครับอย่ายกนะครับให้แนบไปกับมีดเลยนะครับ ให้แนบไปกับใบมีดเลยนะครับ อย่ายกนะครับ ถ้ายกเวลากระตุกมีดคุณต้องงัดเยอะนะครับ มันเสียเวลาครับกดมีดไม่ลงหรอก ผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือว่าเป็นอาจารย์ทำมีดอะไรนะครับแต่ ผมเรียนรู้จากความผิดพลาดของผมนะ เนี่ยนิดเดียวใช้เบอร์600ลงนิดเดียว แค่เอาเส้นเสี้ยนมันออกเฉยๆนะ เนี่ย คราวนี้เราก็มาใช้นี่แหละ ใช้หินดำนะครับเนี่ย ใช้หินดำขึ้น เราจะเอาเงามาแล้วนะครับ เพื่อให้มันลื่นนะ เพื่อให้มันรูดเนี่ยดันไปข้างหน้าครับ พอมันได้รูปทรงแล้วนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับ ถ้าเทคนิคของผมอะ อย่าดันกลับมา มันจะทำให้มีดคุณหมดคมเร็ว เพราะเวลาคุณไปตัดอะนั่นแหละ แป๊บเดียวหมดแล้ว นะครับอย่าดันกลับ ดันไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ของใครจะดันกลับก็ไม่เป็นไรนะ อันนั้นมันเทคนิคเขา แต่ถ้าเอาจะเอาแบบผมก็เขาดันไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเนี่ย ที่ผมรับมานะผมว่าสแตนเลสรับยาก แต่สแตนเลสไม่เป็นสนิมครับง่าย มันได้ตรงไม่เป็นสนิม แต่รับยากสุด เพราะว่าสแตนเลสมันไม่ใช่ คือมันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่ มันเป็นผสมอะ มันไม่ใช่เหล็กแท้มันไม่ใช่เหล็กเหนียว ไม่ใช่เหล็กคาร์บอนสูงครับมันเป็นสแตนเลสอะ มันไม่ใช่เหล็ก มันเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะที่มันไม่ใช่เหล็ก คำว่าเหล็กก็คือต้องขึ้นสนิมนะครับ เนี่ยใส่ไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยแป๊บเดียวนะ พอรูปละเนี่ยมันกลับมาขึ้นคมอีกแล้วเห็นไหมนี่ก็รับด้านหลัง เนี่ย รับด้านหลังก็ให้แนบไปกับใบมีดนะอย่าไปกระดกข้างหน้านะ เดี๋ยวมันกินคมเข้าไปข้างในให้เราต้องมาเสียเวลารับอีกขีดยังไงก็ไม่เข้าไม้ยางอีก นี่ครับ ดันไปข้างหน้าอีกสักหน่อย ผมว่าได้ละได้แล้วก็ลองเนี่ยครับ ลองใช้จิกกับเนี่ยเล็บมือนะเนี่ย นะ เข้าละตึกตึกตึกเนี่ยดูดมือนึบนึบนึบ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ของผมไม่ค่อยได้ไปขัดเงาอะไรเขาหรอก บางคนเขาใช้ไข่ปลาวาฬใช้อะไรขัดนะครับ ผมใช้นี่ขัดเลยนี่ เห็นไหมเป็นหนังนะครับ เป็นหนังไอ้นั่นอะ หนังที่ถุงมือเชื่อมอะถุงมือก่อสร้างถุงมือเชื่อมอะถุงมือกันไฟอะ เนี่ย แล้วเราก็เอาสบู่ถูนะครับสบู่ขัดหม้อสบู่กดอะที่เขาเรียกสบู่กดแล้วไว้ขัดไหขัดหม้อนะเอาไว้ขัดโลหะนะครับ เห็นไหม จริงๆแล้วไอ้ไข่ปลาวาฬเขามีไว้ขัดสเตนเลสครับงานสเตนเลสงานช่างนะ ทำให้มันขึ้นเงาไงแต่ผมก็ไม่ต้องผมไม่มีด้วยแหละ นี่ครับรับเป็นแบบเนี้ย ถูก็ ถูตามคมนะครับอย่าไปถูสวนคมขึ้นไปนะอย่าไปถูสวนคมขึ้นไปแบบนี้นะเนี่ยถูตามคมนะครับเนี่ย ถูออกไปแบบเนี้ย นี่เราเอาแค่มันลื่นเฉยๆนะ จริงๆแล้วพอไปตัดจริงๆเอาต้นเดียวมัน ก็ติดแล้ว ไม่ต้องขนาดนั้นก็แล้วเราไม่ได้เอาไปโกนหนวดนะเราไปตัด ยางนะเนี่ยรับแบบเนี้ย เนี่ยฮะ แค่นี้เอาขึ้นคมนิดๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ให้ถูตามคมไปแล้วอย่าไปถูสวนคมนะครับ ถูสวนคมเนี่ยเอาไว้ใช้กับต้นไม้เลย ได้ละเดี๋ยวผมลองกันเลยนะครับ ต้องใช้นี่ลองนะเพราะว่า โต๊ะผมมันยุบเป็นรูนะครับ นี่ปาดนะครับ แล้วก็ลองเลยนะครับนี่ เห็นไหม เป็นไงครับ นี่ไม่ต้อง ออกแรงเยอะ นี่ครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเนี่ยครับคมข้างเดือยสองข้างเนี่ยครับรับให้บางที่สุดรับให้คมที่สุดนะครับแล้วเวลาใส่นะครับเวลาใส่ไม่ว่าจะเป็นหิน หยาบหินเบอร์กลางแล้วก็หินเบอร์ละเอียดขึ้นเงาครับให้ใสไปข้างหน้าครับเพื่อนๆนะเนี่ย ให้ใสไปข้างหน้าอย่าใสสวนคมนะครับ ถ้าเพื่อนๆใสสวนคมครับ มันจะคมยาก แล้วก็คมไม่ทนนะครับแล้วจะทำมันจะกินใบไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วกี่ปีเราอาจจะใช้เนี่ยผมใช้มาจะ3 ปีแล้วเนี่ยดูดิเหลือนิดเดียวมันก็ยังคมอยู่นะครับใช้ได้ดี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับฝากไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเอาไปใช้งานกันได้นะครับสวัสดีครับ